กลับบ้านดีกว่า อ๋อหัวหน้าสวัสดีค่ะ
เอานี้ ค่าแรงเธอวันนี้
ขอบคุณนะคะ
เอามานี่ เธอเอาไปร้อยเดียวพอ ที่เหลือ เป็นค่าหักหัวคิว
แต่ว่า เออ เดี๋ยวหัวหน้าคะ หัวหน้าเดี๋ยวก่อนค่ะ หัวหน้าคะ หัวหน้าคะ คืนงั้นเชิญมาเถอะนะคะฉันขอร้องละค่ะ นะคะ
อัน
แม่ แม่มาได้ไงคะ
ก็แม่ติดต่อแกกับหลานไม่ได้เลย ก็เลยมาหานี่แหละ แล้วแล้วนี่ใครล่ะลูก
นี่หัวหน้าหนูเองค่ะ
สวัสดีจ้าคุณหัวหน้า อ่าคุณหัวหน้าจ้ารอแป๊บหนึ่งค่ะ แม่เอาผักมาฝาก เอาไว้กินนะลูก
เฮ้ย หัวหน้าคะ นี่มันจะเกินไปไหมคะ
เธอมีสิทธิ์อะไรมาขึ้นเสียงใส่ฉัน ของพวกนี้ฉันไม่ได้ขอ อย่าเสนอหน้าเอามาให้
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ผมช่วยนะครับ
เออ
นี่ครับคุณนะ
ขอบคุณจ้ะ
มีอะไรกัน ส่งเสียงดังไปถึงหน้าโครงการ
เออคือผม สั่งสอนพนักงานนิดหน่อยครับ เจ้านาย
เขาทำอะไรผิด คุณถึงต้องได้สั่งสอนเขา ฮะ ว่ายังไงล่ะครับคุณไทย คนงานคนนี้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยใช่ไหมล่ะครับ และสิ่งที่คุณทำนะ ผมเห็นมานานแล้วนะ ผมให้คุณมาคุมงาน ไม่ได้ให้มาเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ คุณลองคิดกลับกันนะ ถ้าผมจ้างคุณมา แล้วหักเอาค่าแรงของคุณทุกวันทุกวันแบบนี้ คุณจะยอมไหมล่ะ
ไม่ครับ
ก็นั่นไง
แต่ว่า ผมมีลูกมีเมียที่จะต้องเลี้ยงครับ อีกอย่างคนงานคนนี้ก็ทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างครับ
จะไม่ได้ทำอะไรได้ยังไง คนงานในบริษัทผมทุกคนน่ะ คนที่ทำงาน เขาก็ต้องได้รับค่าตอบแทนตามที่เขาสมควรจะได้รับ แล้วเงินนั่นล่ะอยู่ไหน คุณไปเอามาคืนเขาเดี๋ยวนี้เลย
อ่าคือว่า ผมใช้หมดเลยครับเหลือแค่นี้ครับ
คุณไทย คุณใช้เงินคนอื่นไปหมดได้ยังไง ถ้ามีคนแบบคุณในบริษัทผมเป็นแบบนี้ทุกคนน่ะ ก็คงไม่มีใครต้องทำงานกันแล้วมั้ง คุณบอกว่าคุณมีลูกมีเมียต้องเลี้ยง แล้วคนอื่นเขาไม่มีพ่อแม่ต้องดูแลหรือไง คุณจำเอาไว้เลยนะ เราทุกคนน่ะจากบ้านมาไกลก็เพื่อที่จะหาเงินเลี้ยงครอบครัว คุณเองก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
คุณเบสครับ ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว
คุณสำนึกผิดให้มันได้อะไรขึ้นมา คุณไปที่ฝ่ายการเงินนะ ไปรับเงินเดือน แล้วก็ออกจากบริษัทผมไปซะ
ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะครับอย่าไล่ผมออกเลย
อัน ช่วยเขาหน่อยสิลูก สงสารเขา
เจ้านายคะ ให้โอกาสคุณไทยเขาเถอะนะคะ อย่าไล่เขาออกเพราะว่าฉันเลยค่ะ
ได้ ผมจะให้โอกาสคุณไทยก็ได้ แต่คุณไทยน่ะ ต้องขอโทษคุณอันจากใจจริงด้วยนะ
ครูอันครับ ผมต้องขอโทษกับสิ่งที่ผมทำไป อย่าโกรธผมเลยนะ ผมสัญญา ว่าผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่เคยโกรธคุณเลยค่ะ
แล้วเรื่องเงินนะ คุณก็หามาคืนคุณอันเขาด้วยล่ะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ผมต้องขอขอบคุณ คุณเบสมากๆนะครับ คุณอันครับ ผมขอไถ่โทษ ด้วยการ ไปส่งคุณแม่และคุณที่บ้านได้ไหมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับไปไปกันเถอะ
ไปค่ะแม่ อ่าให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ